สหกรณ์การเกษตรนาดูน จำกัด ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งหกแปด หมู่ หก ตำบลนาดูน อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม ได้รับการจดทะเบียนเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ ตามพระราชบัญญัติสหกรณ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด โดยมีสมาชิกแรกตั้ง สองร้อยสี่ คน ในปัจจุบันสหกรณ์การเกษตรนาดูน จำกัด มีสมาชิกสหกรณ์ทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสอง คน แบ่งออกเป็น ห้าสิบ กลุ่ม กระจายออกไปในพื้นที่อำเภอนาดูนทั้งหมด เก้า ตำบล มีทุนดำเนินงานประมาณทั้งสิ้น ห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท สหกรณ์ดำเนินธุรกิจและกิจกรรมเพื่อบริการสมาชิกและบุคคลภายนอกดังนี้ ธุรกิจสินเชื่อ ธุรกิจเงินรับฝาก ธุรกิจรวบรวมผลผลิต และธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่าย
สหกรณ์การเกษตรนาดูนจำกัด มีการจัดหาเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ได้มาตรฐานจากกรมวิชาการเกษตร สหกรณ์ ได้นำ เมล็ดพันธุ์ข้าวจากศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวจังหวัดกาฬสินธุ์และจังหวัดร้อยเอ็ดมาจำหน่าย และมีการจัดหาปุ๋ยที่ตรงกับความต้องการของสมาชิก โดยสหกรณ์ มีการสำรวจความต้องการของสมาชิกที่ออกร่วมประชุมกลุ่ม จากการที่สหกรณ์ได้ทำการวิเคราะห์ปัจจัย ภายในและปัจจัยภายนอกแล้ว ได้แผนการให้ความรู้แก่สมาชิกเกี่ยวกับ การคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ การเพาะปลูกที่ถูกวิธี เมื่อสมาชิกได้เมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดีและปุ๋ยที่ตรงตามความต้องการ จึงได้ข้าวเต็มเมล็ดหอมนุ่ม เก็บไว้ได้นาน ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สหกรณ์ได้รวบรวมข้าวเปลือกปริมาณ สองพัน ตัน เป็นจำนวนเงิน สิบเก้า ล้านบาทเศษ และมีแผนในการรวบรวมข้าวเปลือกปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไว้จำนวน ห้าพัน ตัน ซึ่งสหกรณ์มีลานตากอุปกรณ์การตลาดที่มีมาตรฐาน โดยทำเลที่ตั้งของจุดรับซื้อเดิน เดินทาง ไปมาสะดวก การกำหนดราคารับซื้อเป็นไปตามประกาศของทางราชการ ส่งผลให้สมาชิกสหกรณ์เกิดความพึงพอใจ เมื่อมาใช้บริการจากสหกรณ์
จากการดำเนินงานสหกรณ์การเกษตรนาดูนจำกัด สามารถดำเนินธุรกิจจนประสบผลสำเร็จมีกำไรจากการดำเนินงาน จนสามารถนำมาจัดสรรปันผลให้แก่สมาชิกผู้ถือหุ้น และเป็นที่ยอมรับโดยทั่วไปว่า กิจการสหกรณ์เป็นรากฐานที่สำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม